ไปย่างแอร์ละ
แอดมินไม่มาแล้วค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ โอ้
เอ
ตากล้อง่ก็เว้าบ่ได้บัดนี้ก็สิได้ทำหน้าที่เว้า
อ แม่นให้แอดมินไม่บอกให้เลยบาดนี้กะไทยกองหน้าที่ว่าหันหน้าใส่สองคนน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เอาไปเพิ่น
ไม่ผิด
เอาบัดนี้ซอกันให้ซอกันให้เบิ่งแหน่เอาซอกันให้เบิ่งแหน่เอามาแบมถามถามแอดมินนะว่าไปจังไหนมาจังไหน
อ้าว โอ๊ย
แนวใด
กะกลับมาอ่าทำหน้าที่แอดมินค่ะ ตั้งแต่โอ้ยสวัสดีค่ะกะกลับมาทำหน้าที่แอดมินค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันที่สองเพราะว่าวันที่หนึ่งเขาเขาเดินทางมานี่แม่นบ่คะ
แม่
ก็อยู่ไปยาวๆค่ะ รอบนี้
ก่อนสิอยู่ยาวเฮ็ดจั่งใดก่อนสิอยู่ยาวเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใด
ต้องอยู่ให้ได้ก่อน
เออ อยู่ได้อยู่แล
อืม้
ว เพราะว่า อ่า ตอนแรกนะคะ อย่างที่ทุกคนเข้าใจก็คือ หนูกับบอสโจเหมือนเรามีพันธสัญญากันแค่หกเดือนค่ะ แล้วทีนี้ก็
อืม
มันเบิดตอนสิ้นเดือนวังวังวังหนึ่งที่สิ้นสิ้นเดือนที่แล้ว ก็เลยกลับไป กลับไปบ้าน กลับไปบ้านในสองมื้อบอสบอสบอสโจก็โทรโทรกลับไปหา บอกว่า ให้ให้กลับมา อ่า ให้กลับมาทำงาน แต่ว่าที่ที่บ่ทันได้กลับมาเลยก็ญ้อนว่า อ่า ไปรักษาตัวนำแล้วก็ไปเฮ็ดธุระ
อ๋อช่วงบ่สบายนั่นแม่นบ่อืมเป็นเป็นโรคอิหยังเกาะ
แม่นแม่นค่ะ ไทรอยด์ค่ะ
เป็นโรคไทรอยด์ไทรอยด์ตอนตอนนี้หายดียังคะ
ไปตรวจ ยังค่ะต้องต้องกินยาเรื่อยๆก็นี่ก็ต้องไปเอายาทุกเดือนค่ะ
ก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ค่ะพี่น้อง
แล้วก็
อืม
น้ำหนักก็ลงเรื่อยๆแต่กินยาอยู่เดะแต่น้ำหนักก็ลง
ของป๋อมแป๋มก็ไปตรวจแล้วไทรอยด์เดี๋ยวรอไปฟังผลมื้อหยุดเนาะค่ะพี่น้อง
อยู่หลังเวทีค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะเทิงไลฟ์สดไปนำเลยนี่ หลังเวที ตอนนี้เวทีเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือจอนะคะ
เอาป๋อมแป๋มคือบ่ถามบัดนี้
เอาคือบ่ถามคือบ่คุยกันแหน่
คุยแหน่ว่าเป็นคนเจ้าของเป็นคนถ่ายคลิปแหม
บ่เว้าบ่คุยเลยวะ สวัสดีค่ะ น้องแป้งมามาสิพี่แป้งบ่ได้มาค่ะสะออนคนมือขึ้นหลายคักมาเด้อค่ะมื้อนี้ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะผลน้องฟ้าใสกลับมาแล้ว
น้องฟ้าใสก็มาแล้วค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ค่ะน้องเรือเนี่ย ได้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวห้าสิ standby อยู่หลังเวทีค่ะอ่าอ่าโอ้โอ้โอ้เอา
เอ้า
ผู้หนึ่งเสียสมผู้หนึ่งสูงส้มผู้บัดนี้
ต้องเอาเสื้อให้ผู้นี้ใส่เปลี่ยนเสื้อกันไม่มีเข้ากัน
พอกันใช่ว่าเสียมานี่นี่เสียมาหน่อย
บัตรหน้างานเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพาไปพาไปอันนี้พาไปทายหน้าประตูจะข้าวหนึ่งค่ะผู้ใด
ฮะ
เอาเอา
เอา
เอา
เอาอิหยัง
เป็นยังเนาะบัดนี้เอา
พลังเงียบเนาะ
เออ
พลังเงียบอีหลีพี่น้อง
พลังเงียบอีหลี
นี่แหละที่มาของคำว่าพลังเงียบ
บาดอยู่เลยหลังอากาศ
มาเด้อค่ะมื้อนี้ตลาดกินซ่ารังสิตค่ะพี่น้อง เสียดายหมอดูไม่ได้มา พี่เข็มเห็นว่ามีงานค่ะ ก็เลยไม่ได้มา เริ่มนี่แล้วค่ะหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ก็เริ่มแล้วค่ะ พี่น้องมาเด้อค่ะ ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ เวทีแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ
คุยกับ FC
คือบ่คุยกับ FC แน่ป๋อมแป๋ม
สวัสดีค่ะ
เป็นหยังยามผม
น้อง
น้อง
แปมบอกคือ
ฟ้าใส
ฟ้าใสค่ะ
ต้องปิดเสียง
อันนี้พี่ปลอมแปลมค่ะ
ยามผมแปมบอกเป็นหยังคือตัดเสียงวะ
คือโอ๊ตเบาได้พะนะ
เอาบ่เป็นคือบ่บ่ได้มันถูกช่วงจำเป็น ช่วงไฟบังคับแล้ว
สวัสดีค่ะว่านาจิโต๊ะค่ะมื้อนี้เมฆอยู่สูงอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ลมลมดีมาก อ่าอ่าอ่า โอ้ย คิดถึงฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยก็เปิดเทอมแล้วพี่น้อง
ครับนั่งรถ
น้องฟ้าใสตาฮักเนาะครับ
เย็นเนี่ยมึง
มาเด้อค่ะ มาให้กำลังใจค่ะมื้อแรกนี้นะคะ ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะกำลังไปจากปากเกร็ดอู้เดินทางปลอดภัยค่ะ
งานนี่มันตั้งแต่งานเนี่ยเขาเป็น
สาวยโสผู้ใด
ปอมแปมสาวยโส
สาวยโส
ขอเสียงนางเอกปอมแปมนะครับนั่น
เอาปอมแปมขอเสียงแหน่
ยิ้วจากเธอนะพี่
<laughs>
ยิ้ว
โอ้ย
โอ้แนวได้
เดี๋ยวอีกจักมือก็จะสิเว้าได้
ป๋อมแป๋มเหลือเวลาอีกแปดวัน
แปดวัน
อุ้ยเราว่าอยู่ว่าเอาเพลงพี่บีคือบ่ร้องว่าทั้งอัน
มือมือที่เว้าได้นี่ โอ้มันคือสิเอาคักเนาะ
ปลาเศร้าสูบเศร้าปากเลย
เนาะ
จนพอกันใช้ด่า
บ้าไว้บ่เลยคือหมอสั่งเลย
หมอสั่งจ้ะ
หมอสั่ง
อ๋อมันไปบ้าไปบนไว้บ่ให้เว้า
ตลาดกินซ่านะคะพี่น้องฝนมาตกแท้แน่นอนค่ะ
เอาเอาเอา
เอออะ
จ้าอาจิกาอาจิกา
บ่ฝนค่ะพี่น้อง อากาศปลอดโปร่งดีค่ะฟ้าใสเป็นตาฮัก
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะพี่น้อง เอา
ฝากคือวันแท้
ผู้ใดล่ะวะ
คือทาได้ว่ะ
บ่มี มีแต่ผู้น้อยๆนั่งอยู่นี่
ต้องพูดหน่อยๆเลยค่ะ
มีแต่มีกางเกงแดงผู้เดียว
แน่น้อยคือกันล่ะนี่ก็ได้
น้องต้นน้ำ มาอยู่เด้มือขึ้นก็เห็นขึ้นเต้นอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่โลโก้มายังพี่
เดี๋ยวอีกจังน้อยเดี๋ยวน้องอุ้งอิงกับมาแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮา standby อยู่หลังเวทีค่ะ เสือสมอาบน้ำยัง
เอาว่าแป๊บที่ไปแล้วแป๊บ
อาบน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้าค่ะ แล้วไปอาบน้ำกันแถวไหน ไปอาบแถวใดอ๋อจิบหายแล้ว ถามมันบัดนี้ พี่เลไปอาบไหนอะ
ซี่ไปซี่ไป
เอ่อหยอดเหรียญอาบ
มาเติมมาเติม
โอ้หยอดเหรียญอาบค่ะ
หยอดเหรียญอาบตรงนั้นเอาดอ
ลองมาเล่าให้ฟังแหน่ป๋อมแป๋มมาสั่นอืมล่ำก่อนได้บ่ค่ะ เดี๋ยวจังมาลองอีกแปดมื้อ
ฝอนก่อนค่อยมาล่ำ
นี่เด้นี่
ค่อยมาลองใส่
นี่เด้นี่ผู้ร้องได้นี่ เอาจักก่อนล่ำให้เพิ่นแหน่
โอ้ยเสียงหนูยังบ่มาเลย เอาเพลง
เสียงอยู่ไสเสียง
เออ
เอาเลยคือคือโดดแท้
มีเช่าบ่ โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางนอง พร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากในด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดร
ค่ะ
นี่ ปรบมือค่ะ
ต่อไปพี่ปอมแปมค่ะ
อ่าปอมแปมเกินเลย
ยาวไปนี้เฮา
เอาปอมแปมช่วงปอมแปมสิติดลิขสิทธิ์นะคะ ขออนุญาตตัดเสียงออกนะคะ ก่อนล่ำมันติดลิขสิทธิ์
หัวลำคือค่ะ
เบาน้ำแน่นั่นน่ะบ่ได้เว้าเลยแปดมือดอกทนเอา
ฟิวเจอร์พาร์คมีสระว่ายน้ำด้วยจริงๆเสียงปอมแปมดีคักปะนะ
โอ้ดีแต่ว่า
สุดยอดอีหลี
ไปไปไงไปใส่ฮะ
นะ
พ่อไปใส่พยาการน่ะ
อันเรายางไปถ่ายคลิปว่าหันเดยว่าเดี๋ยวเราก็ยางมานี่ล่ะเราสิมาโหลดคลิปอยู่
นางเอกหมอนางเอกคือหมอลำใบ
ขึ้นไปก็เห็นแต่
อีกแปดมือค่ะพี่น้อง
เห็นไปเห็นพ่อเห็นแต่ฟ้อนเด็ดเด็ดเด็ด
แปดมือป้อมแม่สิไปเว้าในมือที่เฮาไปเรียนไสวะ
มานี่.